ครับผมวันนี้มาพบกับกาฟิวนะครับหน้ามนคนโก้เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูครับ Isuzu D-Max สองจุดห้า Highlander นะครับ Super Titanium นะครับปี สองพันสิบ นะครับผมมาดูที่กระจังหน้าของเขานะครับเป็นสีโครเมียมนะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผมคันนี้ได้ล้อแม็กขอบสิบหกนะครับผมมาพร้อมกับบันไดข้างนะครับภายในของเขานะครับเป็นสีเบจนะครับผมระบบเครื่องเสียงนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาเปิดตัวมาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมผ่อนนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม แปด ห้า หก แปด หก ครับเซลฟิวจัดให้ครับ